สวัสดีครับ อิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับมาต่อนกทางตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงอุดรครับมาผู้เดียวครับผม ต่อเขียกับบ้านไปใส่ไว้ตีนป่ายุค่าเนี่ยครับ ก็รถมาจอดไว้เถียงหน้าเขาเจ้านี่ เป็นนกเสียงกลางครับ เป็นนกเสียงกลางกุกเดียวขาล่มหน่อยๆเขามาเถียงกันอยู่นี่แต่โดนแล้วครับ หรือมันออกเลื่อนจังใดก็บ่รู้คือกัน เจ้ากิ้วเศร้าครับเลยนี่เจ้าบิ๊กกิ้วเศร้าจุดปุ๊ดไปเลยครับ นี่ มาผู้เดียวครับ ทีมงานติดภารกิจติดยากเบิดทุกคน เส้นรองกับที่แม่นไปโรงเรียนครับ เอา ออกมาช่วงเที่ยงครับผมไปเบิ้งน้ำกันครับหมานบ่หมานหรือเขาออกแล้วบ่มันเงียบครับเจ้าบิ๊กกิ้ว นี่ครับใส่ไปเทิงนี่ครับมิดอิงติ่งครับนี่ เจ้ากิ้วบ่แกล้ง เนี่ยใส่ไว้นี่ครับ เดี๋ยวลงมาเบิ่งก่อนครับผมคือมิดอิงติ่งยิงสิ ตัวหนึงบินออกแล้วครับบางหัน ที่แม่นตัวนั้น นี่ครับผมนี่ ใส่ไว้นี่เจ้าคิ้วก็เศร้าจุดปุดแล้วก็เรียกขึ้นคำหนึ่งบางหันครับ เนี่ย แต่ว่าพะเนียดลั่นอยู่ครับ มิดอิงติ่งขันว่านกถือก็คือยังบ่ดิ้น โอ้ เอาลงมาก่อนครับ <laughs> เป็นยังไง โอ้ถือกอยู่ครับนี่ หงายท้องเกือบเบิบครับ โอ้ ผมระวานบ่ถือกเนาะ เอาหมานอยู่ครับไม่แลก กับเจ้าบิ๊กจิ๋วครับ เดี๋ยว ปลดกันเด้อครับผม โอ้ยวานบ่หมานไว้สู่กันตั้งโดนเป็นชั่วโมงพุ่นครับ เอาไว้บอกคิวอ่ะไม่แลกครับ เอาละ เอาละครับแต้มแรกก็ไปเรื่อยๆผู้เดียวน้ำโคกมูนี่แหละครับประมาณจัก ไปกลับก็จะประมาณจัก ห้าสิบโลพุ่นละครับมานี่ เนาะบ่ได้มาโดดแล้วครับโซนทางนี่ เอาเอานกใส่ถุงก่อนครับ แต้มแรกครับ เอาง่ายไม่สองก่อนครับผมบานนี่สวัสดีครับไม่ที่สองครับผมยับขึ้นมาทางโซนบ้านเลยบันบอศิลาตำบลบ้านจันทร์ใช้ไว้ต้นเสือกนี่ครับ มีนกเขาร่วมแล้วครับผมโดนเติบแล้ว ผมไป ไปนอนอยู่เถียงหน้านะครับหลับ ตอนที่แรกนี่เสียงนกเสียงกันครับมันล่มพอดีท่านร้องออกมาหาครับนั่น นั่น รถท่านรองออกมาหาเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังย่างไปหาใส่ทั้งปุ่นก่อน เดี๋ยว ไปเบิ่งเจ้ากิ้วก่อนครับ เนาะ นี่ เพิ่นเรียกค่อยๆครับนี่อยู่นี่กดกดก้อกดกดก้ออยู่ต้นเสียกต้นนี้ละหมานบ่หมานครับ แต้มสองสิได้บ่ โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับ สิแม่นเข่าซะตอนพุ่นแล้วครับผม นี่ เห็นแต่หัวคอมออยู่นี่ครับ ไม้สองแต้มสองกับเจ้าบิ๊กกิ๋วครับผมโอ้หมานหมานสภาพอากาศบดบดคึมคึมครับลมลม เดี๋ยวผมมาลงไม้เบิ้งครับผม นั่นนั่นดีนุกยุ่นพี่น้อง นี่ครับเรียบร้อยครับแต้มที่สองครับ บ่รู้ว่าเสียงหยังคือเก่าล่ะครับผมอยู่ไกลครับเดี๋ยวไปหารถท่านรองก่อนครับบานนี่ ขุงเขียวอยู่พุ่น อ๋อครับเอาหมวกปกมาครับ นี่ครับผมแต้มสอง นี่แต้มแรกอยู่ในถุงครับ อืม ปลดก่อนครับผมเอานี่ครับตอนบ่ายสองท่านรองมาหาครับ
สวัสดีครับ
หัวก็ใส่ตัวหนึ่ง
ครับผมปลาคืองามแต่
ฮะ
งาม
จักกี่เป็นยังไงปลดก่อนพี่น้อง เอาครับเจ้าบิ๊กกิ๋วสองไม้สองแต้มครับ ปากบายท่านรองออกมา เนาะเอารุ่นต่อไปครับ
ขนมกับเครื่องดื่มอยู่นี่
ครับครับท่านรองกำลังเสี่ยวตัวที่สองไปใส่ครับ เอาจังว่ากันไหมครับผม เจ้าบิ๊กกิ๋ว พักเพิ่นจะ พักเพิ่นจังหน่อยก่อนเอา หัวอาหารให้กินก่อนครับบัดนี้ ยังเจียวขึ้นอีก สองแต้มแล้ว เออผมก็เลยลวงขึ้นมาพี่เลย